ดีค่ะ ชาววันนี้นะคะฟ้าก็จะมาทำนายในเรื่องของดวงการงานการเงินแล้วก็เลขนำโชคให้กับชาวธาตุลมก็จะมีราศีกุมนะคะเมถุนแล้วก็ตุลนะคะก็ฟ้าจะทำนายให้ในรูปแบบนี้เลยแล้วกันเพราะว่าเวลาทำนายให้มีน้อยนะคะไม่ได้ทำนายในเรื่องนี้นานแล้วเนาะ ก็ ในเรื่องของดวงการงานการเงินเนี่ยนะคะก็ ทุกครั้งที่ฟ้าจะทำนายนะคะฟ้าใช้พลังไพ่ยิปซีทำนายเนี่ยฟ้าจะขอบารมีครูบาอาจารย์ทุกครั้งนะคะขอให้ผลการทำนายของท่านเนี่ยนะคะ แต่ละหัวข้อแต่ละคำถามเนี่ยให้ออกมาได้ใกล้เคียงก็ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะแล้วก็เป็นพลังงานโดยรวมฟ้าทำนายให้ในช่วงวันที่สิบห้านะคะพฤษภาคมสองห้าหกถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกนะคะก็เป็นพลังงานโดยรวมนะคะก็หากตรงกับท่านใดท่านก็ลองไปปรับสมดุลใช้ดู นะคะก็รับชมรับฟังกันนะคะ ขอพลังงานดวงการงานชาวธาตุลม กุมเมถุนตุลช่วงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกถึง สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกขอพลังงานค่ะ ขอพลังงานการเงินชาว ธาตุลม ราศีกุมเมถุนตุลช่วงวันที่ สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมสองห้าหกขอพลังงานค่ะ ค่ะขอโทษค่ะ ดวงการงานชาวธาตุลมนะคะในช่วงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกหกนะคะดวงการงานชาวธาตุลมก็จะมีราศีกุมเมถุนตุลนะคะก็ฟ้าก็ทำนายให้ อ่า สามราศีเนาะในช่วงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกหกฟ้าก็พูดอีกครั้งนะคะดวงการงานนะคะเรามาดูกันว่าดวงการงานช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคุณได้พลังงาน The Lover นะคะคุณได้พลังงาน Three of Wands นะคะคุณได้พลังงาน Four of Swords นะคะคุณได้พลังงาน Ace of Swords นะคะ เนี่ย คุณได้พลังงานเอ่อ Page of Pentacles นะคะ อ่ะเป็นพลังงานที่ช่วงนี้นะคะคุณจะมีการคิดตัดสินใจนะคะหลายๆท่านหลายๆพลังงานนะคะก็ สำหรับท่านใดที่ทำงาน ประจำอยู่หรือพนักงานรับจ้างอะไรเงี้ยนะในความคิดของคุณในช่วงนี้หลายๆท่านหลายพลังงานที่ทำงานเนาะมีอารมณ์แบบอยากเปลี่ยนงานมีการคิดตัดสินใจเพราะว่า บางท่านเนี่ย คิดว่าสายการงานที่คุณทำเนี่ยอาจจะไม่ ไม่ไม่ไม่ถูกจริตกับคุณและหลายๆท่านอาจจะแบบมีปัญหาจึงทำให้แบบไม่อยากทำอยากจะพักจึงมีอารมณ์พลังงานที่คิดตัดสินใจว่าอยากจะเปลี่ยนงาน นะคะและบางท่านหลายๆท่านที่รองานใหม่ นะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวข่าวเรื่องงานใหม่นั้นด้วยนะคะ บางท่านนี่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง นะคะ ก็จะถามว่าทำงานมากว่ามากกว่าหนึ่งอย่างดีไหมก็ดี คุณทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างในช่วงนี้ก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะคุณจะเป็นคนที่เก่งด้วยสติปัญญาของคุณนั่นเอง หลายๆท่านหลายๆพลังงานชาวธาตุลมช่วงนี้คุณจะ เอ่อเก่งในเรื่องของ การทำงานแบบว่า คือ เอ่อมีไฟในการทำงานสูงมากในช่วงนี้บอกเลย อ่ะทำไมฟ้าถึงพูดอย่างนี้ เพราะว่าบางช่วงนะคนเราอาจจะมีแบบอารมณ์แบบห่อเหี่ยว อารมณ์แบบ <laughs> นะอยากพักอยากอะไรเงี้ย แต่หลายๆท่านหลายๆพลังงานนะที่เอ่อเข้ามารับชมรับฟังฟ้าเนี่ยจะมีไฟในการทำงานต่อให้มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาคุณก็จะไฟและผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็โดยสติปัญญาของคุณนั่นเองนะคะ อย่าลืมที่ฟ้าบอกไปนะคะ มีอารมณ์พลังงานที่หลายๆท่านนะคะ ที่ท่านทำงานเอ่อรับจ้างหรือทำงานประจำเนี่ยนะ คุณคิดตัดสินใจว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ คุณมีมีโอกาสสูงมากที่จะเอ่อได้เปลี่ยนและได้งานที่คุณพึงพอใจในช่วงนี้ขอให้คุณไฟหางานให้เต็มที่แล้วลองดูโอกาสใหม่ๆกับคุณ ถ้าสำหรับท่านที่ไม่ไม่อยากทำตรงที่คุณทำอยู่แล้วจุดนั้นที่คุณไม่อยากอยู่ก็ลองเปลี่ยนดูนะคะ ก็มีโอกาสที่ดีเช่นกัน นะคะ แต่ว่าพลังงานไพ่แนะนำก็ขอให้คุณคิดตัดสินใจให้ดีแล้วก็ให้ได้งานก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะคะนะ แล้วก็สำหรับท่านที่ฟ้ากล่าวมาเมื่อสักครู่เนอะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง ถามว่าเป็นยังไงที่ฟ้าบอกฟ้าพูดอีกครั้งก็คือ เป็นทิศทางที่ดีสามารถทำงานได้หลายๆอย่างนะคะ คุณมีความสามารถในช่วงนี้สูงมากก็จะทำให้มีรายได้เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ ในหลายๆท่านเนี่ยที่มีภาระอะไรก็จะมีรายได้การเงินที่ดีขึ้นในเรื่องของสายงานด้วยนะคะสำหรับท่านที่รอคอยข่าวๆเรื่องงานนะสมัครงานไปรอข่าวๆคุณมีโอกาสได้ข่าวๆเรื่องการงานในช่วงนี้เป็นทิศทางที่แบบว่าเป็นงานที่ถูกจิตถูกใจกับคุณเลยค่ะนะเป็นงานที่โอเคกับคุณเลยว่าเออ อ่าบางท่านนี่อาจจะได้งานสายการเงินทุกรูปแบบก็มีนะคะการบัญชีด้วยก็มีโอกาสสูงมากนะคะ ทำให้คุณเนี่ยในช่วงนี้ก็จะผ่านวิกฤตในเรื่องของการ คิดวิตกกังวลในเรื่องของการรอคอยงานก็จะผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะไม่ไม่ว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวในรูปแบบใดก็ตามแต่จะมีปัญหาข้อเพียงเล็กน้อยคืออาจจะมีการคิดตัดสินใจขยับขยายในบางเรื่องและอาจจะ ถึงแม้ว่าในองค์กรเนี่ยนะในช่วงนี้ก็จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลมีความสามัคคีกันในภายในองค์กรเป็นอย่างดีแต่ว่า ก็จะมี ข้อขัดแย้งกันบางประการเพียงเล็กน้อยก็เป็นเรื่องของการพูดคุยในโปรเจกต์งานอาจจะมีปัญหาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้มีอะไรแย่เลยและทิศทางธุรกิจของหลายๆท่านเนี่ยก็จะเป็นไปทางที่ดีมากๆนะคะก็จะ ดำเนินงานไปแบบว่า เจริญเฟื่องฟูกันเลยทีเดียวเลยนะคะ โดดเด่นมากนะคะ แล้วก็สามารถขยับขยายวางแผนงาน ขยับขยายในสายธุรกิจของคุณไปได้ด้วยดีช่วงนี้เช่นกัน นะคะ ก็ขอให้คุณทุกพลังงานทุกท่านนะคะ ดวงการงานเฮงๆปังๆนะคะ ให้โชคดีมีชัยทุกท่านเลยนะคะ ดวงการเงินชาวธาตุลมนะคะ มีราศีกุมเมถุนตุลนะคะ ในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหก นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะ เรามาดูดวงการเงินกันเลย อ๋อ ฟ้าลืมบอกไปนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ถ้าหากว่าการเงินท่านใดที่ดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะ คุณได้พลังงาน Page of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน The Strength นะคะ คุณได้พลังงาน Three of Swords นะคะ คุณได้พลังงาน Four of Pentacles คุณได้พลังงาน Page of Pentacles นะคะ เป็นพลังดวงการเงินที่หลายๆท่านหลายๆพลังงานนะคะ ชาวธาตุลมในช่วงนี้เนาะ อาจจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายที่แบบมีเข้ามาก็เหมือนหามาได้จ่ายออกไปนะคะ คุณจะมีอารมณ์แบบเนี้ยคิดแบบเนี้ยเนาะ แล้วก็แบบ ค่าใช้จ่ายก็แบบเหมือนแบบคุณคุณคิดว่า เนี่ยในช่วงนี้หลายๆท่านหลายพลังงานจะวางแผนการเงินคล้ายๆปิดรูรั่วของค่าใช้จ่ายนั่นเอง นะคะ Four Pentacles นี่ก็เหมือนจะหลายๆท่านเนี่ยวางแผนเรื่องเงินอย่างแน่นอนคือจะรัดกุมละนะไม่อยากให้มีปัญหาในเรื่องของวิกฤตด้านการเงินอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาก็อาจจะหลายๆท่านหลายพลังงานก็การเงินเนี่ยหมุนตัวไม่ค่อยคล่องนะอ่าเอ่อติดขัดด้วยซ้ำนะหลายๆท่านก็มีภาระหนี้สินด้วยจึงทำให้แบบนะรัดกุมวางแผนด้านการเงินในช่วงนี้เป็นแบบว่ามากค่อนข้างสูงมากนะคะแล้วหลายๆท่านก็คิดว่า เออเนี่ยดวงการเงินนะบางทีเนี่ยนะ ในช่วงเนี้ยที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะก็ ฉันจะฝ่าวิกฤตด้านการเงินไปได้ไหมก็คิดด้วยหลายๆท่านเนาะเพราะว่าบางทีก็แบบภาระหนี้สินเยอะก็ต้องบอกก่อนหลายๆท่านนะไม่ใช่ทุกๆท่านเนาะ อ่ะคุณได้พลังงาน The Strength คุณจะฝ่าวิกฤตด้านการเงินไม่ว่าคุณจะเป็นปัญหาการเงินด้านไหนก็ตามแต่คุณจะฝ่าวิกฤตด้านการเงินไปโดยที่คุณไม่คาดคิดกันเลยทีเดียวเป็นดวงแปลกแต่จริงชาวชาวธาตุลม นะคะแล้วก็มีพลังงานที่ ท่านใดนะคะรอคอยข่าวคราวด้านการเงินทุกรูปแบบไม่ว่าจะทิศทางใดคุณจะไปกู้ไปอะไรไปติดต่อการเงินประสานการเงินหรือรองานละงานจะทำเงินมาให้คุณเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ข่าวดีนั้นสูงมากๆเลยหลายๆท่านหลายพลังงานนะ อ่ะแล้วก็ถามว่าช่วงนี้จะมีโชคไหมพลังงานเด่นมากก็คือมีโชคค่ะแต่โชคจะขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งของแต่ละท่านไม่เท่ากันบางท่านอาจจะไม่มีดวงเสี่ยงโชคแต่มีโชคดีด้านข่าวๆด้านการเงินแล้วก็การงานนำเงินมาให้ คุณได้พยุงค่าใช้จ่ายต่างๆได้แน่นอนนะคะอ่ะฟ้าก็ต้องบอกก่อนเป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะแต่มีโชคดีก็ลองเสี่ยงโชคแต่ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วก็ในช่วงนี้ก็ลองเสี่ยงดูแต่ว่าอย่าไปเสี่ยงมากนะจ๊ะนะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เออเสี่ยงโชคกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับท่านใดที่ฟ้าลืมบอกไปนักลงทุนในด้านของการเงินช่วงนี้ก็จะดีขึ้นนะคะยังไงก็ เนาะขอให้ ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ ราศีกุมเมถุนตุลในช่วงนี้เฮงปังๆทุกเรื่องเลยนะจ๊ะ ค่ะก็มาถึงกันแล้วนะคะ เลขนำโชคมีทุกคลิปนะ ฟ้าดึงเป็น guideline มาให้จากไพ่ทอเลียสนะคะ เลขนำโชคของคุณชาวราศีธาตุลมในช่วงนี้เป็นเลขอะไรบ้างนะคะ ก็อย่าไป take serious เป็น guideline ให้เนาะคุณได้เลขสี่นะคะ เลขแปด เลขห้า นะคะสี่แปดห้านะคะ เป็นเลขนำโชคของคุณในช่วงนี้ ก็เป็น guideline ให้ก็อย่า take it serious นะคะ ขอให้ทุกท่านทุกพลังงาน โชคดีเฮงปังทุกเรื่องเลยค่ะ ค่ะก็ครบแล้วเนาะทั้งการงานการเงินแล้วก็เลขนำโชคนะคะ ของคุณชาวธาตุก็ยังไงก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากดูแลรักษาสุขภาพทั้ง ภายทั้งภายในสู่ภายนอกเนอะทั้งกายและใจนะคะ ก็ฟ้าก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องฟ้ามาโดยตลอด แล้วก็ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องฟ้าใหม่ด้วยนะนะคะ ฟ้าก็จะพยายามทำราศีด้านการงานการเงินเนี่ยออกมาให้นะคะ จะพยายามดูเวลาทำให้ยังไงก็ อย่างไรก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ